โอ้โห มีหอคอยสังเกตการอะไรด้วยก็ไม่รู้นะเนี่ย
อ๋อแต่เขาไม่ให้
ไซเรนเฮดนี่นะ มันขึ้นมาจากน้ำอีกแล้ว วันนี้พาณชามาเดินสวนสาธารณะแถวบ้านนะครับ วันนี้อากาศดีฝนตกใหม่ๆเลย <laughs> ฝนเพิ่งหยุดตกเลย โอ้ มีบ้านอะไรด้วยก็ไม่รู้นี่เป็น หอคอยดูดาวอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ยณชา
ขอคอยดูดาวของพี่บาซูเปล่า
โอ้โห มีหอคอยสังเกตการอะไรด้วยก็ไม่รู้นะเนี่ย
อ๋อแต่เขาไม่ให้ขึ้นนะ คง
พ่อเพิ่งเคยเห็นนะ โอ้โห หอสังเกตการสังเกตอะไรแน่ๆเลย มันเหมือนมันจะมองไปทางนู้นด้วยนะเดี๋ยวเดินไปดูสิ โอ้มีเครนนะเขาเครน กำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เหมือนกำลังจะก่อสร้างอะไรอยู่เลย โอ้มีเครนอันใหญ่2อันเลยนะ เนี่ยหอสังเกตการมันต้องมองตรงนี้แน่ๆเลย เฮ้ย มันไม่ได้สังเกตอะไรแล้วเนี่ย นี่มันไซเรนเฮดนี่นะ มันขึ้นมาจากน้ำอีกแล้ว ณชาไซเรนเฮดมันขึ้นมาจากน้ำแล้ว ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเลยเร็วเลยเร็วเลยต้นไม้ลมมันแรงด้วยนะวันนี้ลมแรงเลยโอ้ยเร็วเร็วเร็ว
เร็วไปขึ้นรถเลย
โอ้ยขึ้นรถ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 
วันนี้